GULF กำไรพุ่ง 873% 2 โบรกให้คำแนะนำยังคงซื้อในราคา 70 บาท จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ บริษัท GULF Development จำกัดมหาชนหรือว่า GULF กำลังสร้างประวัติศาสตร์ในไตรมาส 2 ของปีนี้ครับ ด้วยผลงานที่เหนือความคาดหมาย บริษัทได้ออกมาประกาศกำไรสุทธิที่สูงถึง 63,000 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งนะครับ เพราะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลถึง 873% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยตัวเลขกำไรที่ก้าวกระโดดนี้ส่วนใหญ่มาจากกำไรพิเศษก้อนใหญ่ถึง 56,000 กว่าล้านบาท ที่มาจากการรวมธุรกิจกับอินทัชแต่นั่นก็ยังไม่หมดครับ แม้จะตัดกำไรพิเศษออกไป ธุรกิจหลักของ GULF ก็ยังคงแข็งแกร่ง และเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีกำไรจากการดำเนินงานปกติอยู่ที่ 7,101 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 27% จากปีก่อน และ 9.1% จากไตรมาสก่อน นี่ก็คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า GULF กำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง และมีศักยภาพที่น่าจับตาอย่างยิ่งครับ ผลงานที่โดดเด่นของ GULF มาจากหลายปัจจัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าใหม่ทำเงิน GULF เริ่มรับรู้กำไรเต็มๆ จากโครงการโรงไฟฟ้า GULF ปลวกแดง ครบทั้ง 4 หน่วย และโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติหินกอง ครบทั้ง 2 หน่วยครับ ซึ่งเปิดดำเนินการแล้ว นอกจากนี้ยังมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อีก 5 โครงการ รวมแล้ว 532 เมกะวัตต์ ที่เปิดดำเนินการในเชิงพาณิชย์เมื่อปลายปี 2567 นอกจากนี้ยังมีเรื่องของพลังงานหมุนเวียนที่ไปได้สวยด้วยครับ โครงการโรงไฟฟ้าแจ็กสันเจเนเรชั่นในสหรัฐอเมริกาพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรอย่างมีนัยสำคัญ นั่นก็เพราะค่า capacity payment ที่เพิ่มขึ้นมาจากความต้องการใช้ไฟฟ้าใน DataCenter ที่พุ่งสูงขึ้น ที่น่าสนใจนอกจากนี้นะครับ คือ GULF ได้บรรลุเป้าหมายเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนให้มากกว่า 40% ของกำลังการผลิต รวมภายในปี 2578 แล้ว โดยปัจจุบันมีกำลังการผลิตทั้งที่เปิดดำเนินการแล้ว และอยู่ระหว่างการพัฒนารวมกว่า 10,000 เมกะวัตต์ ครอบคลุมใน 5 ประเทศ ธุรกิจดิจิทัลและโทรคมนาคมก็ไปได้สวย GULF รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจาก AIS หรือว่า Advance เพิ่มขึ้นถึง 41% เนื่องจากผลประกอบการของ AIS ดีขึ้น จากการเน้นแพ็กเกจมูลค่าสูงขึ้น และการบริการจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ GULF ยังได้รับเงินปันผลจาก KBank กว่า 977 ล้านบาทอีกด้วย ส่วนธุรกิจ DataCenter ที่ร่วมลงทุนกับ Singtel และ AIS ก็เริ่มทยอยเปิดให้บริการเฟสแรกแล้ว และมีแผนขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น หลักทรัพย์ชั้นนำต่างให้ความสนใจและมองเห็นอนาคตที่สดใสของ GULF โดยดาโอยังคงแนะนำให้ซื้อสำหรับหุ้น GULF และได้ปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 70 บาท จากเดิม 63 บาท โดยดาโอมองว่ากำไรปกติของ GULF จะเติบโตเฉลี่ยปีละ 8% ในปี 2568 ถึงปี 2569 โดยมีปัจจัยหนุนหลักมาจากการรับรู้ส่วนแบ่งรายได้จาก Advance ที่มากขึ้น และแนวโน้มการรับเงินปันผลจาก KBank ที่เพิ่มขึ้น ขณะที่บล.ฟิลลิปก็ตอกย้ำและให้คำแนะนำซื้อเช่นกันนะครับ โดยเน้นย้ำถึงผลประกอบการที่เติบโต และกำไรพิเศษที่เข้ามาหนุนราคาหุ้น โดยยังคาดการณ์ถึงผลบวกในช่วงครึ่งหลังของปี จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลง รวมถึงโครงการในระยะยาวที่จะรองรับการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยคำแนะนำการลงทุนจากวิเคราะห์เชิงบวกทั้งดาโอและฟิลิป GULF จึงเป็นหุ้นที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนที่มองหาการเติบโตในระยะยาวครับ โดยผลประกอบการที่แข็งแกร่ง ธุรกิจที่หลากหลาย และแผนการลงทุนที่ชัดเจนในอนาคตทำให้GULFยังคงเป็นหุ้นที่น่าจับตา และมีศักยภาพในการเติบโตสูงในระยะยาวครับ